นะเปิดแชร์บนหน้า wall นะครับเปิดเป็นสาธารณะจะได้แก้วใบนี้ไปนะครับสวยงามเห็นไหมเอาเลยออโต้นะครับส่วนใครที่หารถนะครับก็มาอยู่กับเราเนาะช่วงนี้
20 คนดูแล้ว
20 คนดูแล้วนะครับนะ20คนดูแล้วนะดันหน่อย พี่แม็กบอกว่าอะไรเนี่ยแก้วสวยจังครับขอบคุณครับพี่ฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะครับ
มึง
นะถึงจะเป็นพี่น้องกันก็ต้องทำถูกกติกานะ เนาะ อันนี้พี่แม็กก็ขายรถเหมือนกันนะครับก็มาช่วยน้องหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้ปกติผมก็ไม่เคยไลฟ์เองเลยนะครับแต่ว่าเห็น เพื่อนๆ นะครับออกมาสู้กันใหญ่เลยนะครับก็ ต้องนิดนึงนะครับนะต้องออกมาเองแล้วนะวันนี้ผมมาเองนะครับโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะเนี่ยในวันนี้ เอารถมาโชว์รถแต่งก็มีนะครับแต่งหล่อๆนะครับมีพวกฝากระโปรง Kevlar นะครับนะหรือว่าพวกล้อแม็กหล่อๆนะครับวันนี้เราก็เอามาแต่งเต็มก็มีนะครับหรือว่ารถโปรผ่อนไม่แพงก็มีนะครับเสียงชัดป่ะครับเสียงชัดไหมเพื่อนๆ
ชัดครับ เสียงชัดอยู่ครับ
ช่วยบอกผมหน่อยเสียงชัดนะครับ
ครับ
นะตอนนี้15คนดูนะ เดี๋ยวเราจะแนะนำโปรหรือว่าฝากพาเพื่อนๆมาเยอะหน่อย นะ15คนดูอยู่เลยนะครับ
ใกล้ร้อยแล้วฮะใกล้ร้อยแล้ว
นะใกล้ร้อยแล้วนะครับขาดอีก80นะ เอาเซลล์ผมช่วยกันแชร์หน่อยเร็ว น่าจะขับรถกลับบ้านอยู่ นะ ฝากแชร์ด้วยนะครับนะ
เดี๋ยวเราไลฟ์เสร็จเราก็ต้องรีบกลับบ้านเหมือนกันเดี๋ยวโดนเคอร์ฟิวอีก
ถูกต้องครับวันนี้เราจะเคอร์ฟิวนะ ตอนนี้20คนดูนะครับนะ ใครเพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราแจกแก้วเยตินะครับสวยงาม Limited Edition นะครับเอาเลยออโต้นะครับนะเก็บความเย็นได้ทั้งวันจริงๆนะครับเนาะอันนี้เราแจกไปเลย5ใบนะวันนี้5รางวัลนะครับคนดูถึง100เมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจกนะ วันนี้รับรองผมดูแล้วคนดูน่าทะลุหมื่น นะดูจากทรงแล้วนะ ตอนนี้ยังขาดอยู่อีกประมาณ
ครับ
9,980
ใครว่างอยู่มาคุยกันหน่อยแล้วครับ
ใครว่างๆอยู่มาคุยกันนะครับนะช่วงโควิดนี่ก็ ถือว่าหนักหนานะก็เราก็เลยมาทำโปรแรงๆกันนะครับต้องถือว่า เป็นช่วงที่ทุกคนลำบากเนาะแต่ว่าใครที่ยังมองหารถอยู่เอาไปประกอบอาชีพหรือว่ามีความจำเป็นที่ยังต้องใช้รถอยู่นะครับอยากให้มาดูที่เรานะรถเราสวยคุณภาพดีมีรับประกันนะครับนะโชว์รูมเรามาตรฐานน้องตั๊ดโชว์หน่อยระหว่างคนดูกำลังเข้ามา
ดูบรรยากาศหน่อยดูบรรยากาศหน่อย
นะครับนะ คุณอภิสิทธิ์นะครับบอกว่าอยากจองออนไลน์ครับได้ครับวันนี้ใครจองออนไลน์นะครับจองฟรีนะใครจองออนไลน์จองฟรีนะครับเดี๋ยวทักเข้ามาเดี๋ยวแอดมินของเราจะทักกลับเข้าไปนะครับวันนี้จองออนไลน์จองฟรีเลยนะครับนะไม่ต้องใช้ตังค์กันเลยนะครับวันนี้นะพิเศษสุดๆจริงๆ โอเคเอาใครมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ยัง20คนดูอยู่เลยนะเดี๋ยวถึงประมาณ50แล้วเดี๋ยวผม
แจก
จะเริ่มแจกให้ก่อนเลย
ฮะ
นะเดี๋ยวแจกเลยไม่รอละ50 พอ
ไม่ร้อย 50พอ
นะ50เอาไปเลย
50พอแจกเลย
นะ50เดี๋ยวแจกเลยเดี๋ยวพาดูรถด้วย
ใช่
นะ
อยากดูรถอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับวันนี้บอสมาเอง
ใครอยากดูอะไรอยากดูรถอะไรนะครับนะ ช่วยผมด้วยนะครับช่วยกันมาดูเยอะๆนะครับเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน นะเคอร์ฟิวด้วย นะ เคอร์ฟิวด้วยตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับเราอยู่ที่นิคมอมตะนครชลบุรีนะครับออกเลยออโต้สาขานิคมอมตะนครชลบุรีตรงบ้านเก่าพานทองนะครับพานทองชลบุรีแล้วกันเนาะใครอยู่แถวนี้นะครับก็เข้ามาแวะมาชมได้นะครับเต็นท์เราอยู่ติดปั๊มปตท.นะครับมีรถให้เลือกกว่า150คันนะอยากได้รถอะไรแจ้งได้นะครับใครอยากดูรถอะไรบอกได้นะครับเดี๋ยววันนี้ พาดูนะครับแล้วก็ใครอยากได้แก้วนะครับนะก็ มาเอาแก้วก็ได้นะมารอแก้วก็ได้นะครับนะ
สวัสดี 32คนดู
32คนดูครับขอบคุณนะครับโปรแรงๆครับรอนิดนึงครับนะใกล้แล้วครับวันนี้เอาแค่50เดี๋ยวแจกก่อนเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว 50แจกเลย
นะ พีทเดี๋ยวดูด้วยนะเว้ย50 50น้อยพีท50เดี๋ยวแจกแก้วดูว่าใครทำถูกต้องนะ โอเค
มีคนอยากดูรถอะไรไหมครับ
อยากดูรถอะไรไหมครับจักรยาน
ใช่ใช่
ไม่มีนะครับไม่มีนะไม่มีนะครับมอไซค์
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันนะครับนะ รถสวยๆนะครับที่นี่มีแต่รถสวยๆ
ไม่มีเอามี
นะเอาไว้นะครับที่นี่มีแต่รถสวยๆนะครับนะ มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้นะต้องสู้โควิดผมรู้ว่าทุกคนก็ลำบากเนาะสำหรับโควิดเที่ยวนี้แต่ก็เราก็เลยมาจัดโปรโมชั่นดีๆให้นะครับสำหรับช่วงนี้ใครได้ผมพูดถึงว่าใครได้ช่วงนี้คุ้มมาก นะเพราะว่าใช่ช่วงเนี้ยราคาแบบนี้ผมก็ไม่ขายโปรขนาดนี้มันก็ให้ไม่ไหวอ่ะบอกตรงนะนี่ถึงจะต้องมาไลฟ์เองมาได้อะไรลองเสนอมา
นะมีเท่าไหร่มาคุยกัน
นะ มีเท่าไหร่มาคุยกันนะ
ออกรถเท่าไหร่นะที่นี่ออกรถเท่าไหร่นะลูกพี่
ออกรถ999 บาทนะครับ 1,000มีทอนนะมาออกที่นี่นะครับแล้วออกได้จริงนะครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ ตอนนี้จัดได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
นะครับ
จัดได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
ตอนนี้จะได้เท่าไหร่ มาว่ากัน
นะ
มาคุยกันนะ
เอามา 999 บาทพอ
เราอย่างนี้พอนะครับเนาะอย่างที่น้องแบงค์บอกเนาะมีเท่าไหร่ว่ากัน
แค่นั้นเลย นะ
นะ ถือว่าช่วยกันในช่วงโควิด
ขอแค่เข้ามา
ขอแค่เข้ามาหาเรา
ขอแค่เข้ามา
นะมาคุยกันนะครับ2กลุ่มนะแล้วก็กดแชร์บนหน้าวอลตัวเองเปิดเป็นสาธารณะนะครับเดี๋ยววันนี้เราแจกแก้วเยติออกเลออโต้5รางวัลนะครับส่วนใครที่หารถถามได้นะครับอยากได้โปรอะไรอยากดูรถอะไรแจ้งมาได้
คุณสุประโชคถามว่าออกรถร้านได้อะไรบ้าง
นะครับ ออกรถร้านได้อะไรบ้างนะครับตอนนี้โปรโมชั่น
ตอนนี้ต้องถามว่าอยากได้อะไรบ้างดีกว่า
อย่างนั้นดีกว่าอยากได้อะไรบ้าง
อยากได้อะไรดีกว่า
นะลองพิมพ์บอกมาได้ไหม
คุยกันแมนๆไปเลย
เดี๋ยวบอกให้ นะ ซื้อคันแถมคันก็มาบอกนะครับนะ ซื้อคันแถมคันก็บอก วันนี้ผมมาเองแล้วใครอยู่วันนี้ก็เหมือนเจอบอสเองแล้วกันนะถามได้นะครับนะใครที่อยากได้อะไรอยากได้โปรอะไรลองสอบถามได้
ตัดสินใจได้ทันทีนะ
เราตัดสินใจได้เราบอกได้นะตัดสินใจได้
ใช่ตัดสินใจได้เลย
บอกมาแต่ถามว่าโปรได้อะไรผมบอกกันเลย ออกที่นี่นะครับตอนนี้มีขับฟรี90วัน0เดือนนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีช่วยเหลือ24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ฟรีกล้องติดหน้ารถนะอันนี้ฟรีประกันนะครับฟรีค่าโอนฟรีค่าจัดนะฟรี8อย่างนะใครออกที่นี่วันนี้ แถมที่สำคัญนะครับวันนี้มีส่วนลดด้วยเนาะเดี๋ยวผมพาดูนะครับลดกันเป็นแสนเลยทีเดียวนะลดจริงๆนะเพราะว่าเราลดสู้กับช่วงนี้นะครับใครที่หารถอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะเพราะว่าเราลดจริงๆเหมือนเราเทเราล้างสต็อกอะพูดตรงๆนะนี่คือเราล้างสต็อกทิ้งจริงช่วงนี้นะครับนะช่วงวิกฤตแบบนี้เรา เอาว่ารถเหลือน้อยลงว่าน้องตาร์ทซูมมาให้ดูผมพูดเรื่องจริง รถปกติมันเต็มอะแต่ตอนนี้มันเหลือเท่านี้ นะรถเรามี150คันเนี่ยตอนนี้มันหลงเหลงแล้วอะเพราะว่า เราก็พยายามเคลียร์ออกนะครับใครได้รถช่วงนี้ก็เหมือน เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนได้ฟรีหรือเปล่าผมก็พูดยาก
ช่วงนี้ออกง่ายได้ไว
ง่ายได้ไวราคานี่ ถูกจริงเอาว่าราคาพ่อค้าครับช่วงนี้
ใช่
นะพ่อค้าซื้อได้จริงๆราคาช่วงนี้นะผมบอกแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นที่อยากได้ลดราคาพิเศษราคาส่งนะก็มาดูกันได้นะยิ่งรถที่เรามาจอดตรงนี้เป็นรถโปรเราจริงๆใครชอบคันไหนคอยดูไว้หรือบอกมาเดี๋ยวพาไปดูได้นะครับนะตอนนี้45คนดูอีก5คนดูนะอีก 5 คนดูเดี๋ยวจะแจกแล้วครับนะเราจะแจกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นะแก้วเยตินะฝากกดแชร์ลงกลุ่มหน่อยนะครับ
พี่สุประโชคถามว่ามีกี่สาขาของเรามี3สาขาครับผม
มี3สาขาครับเรามี3ที่นะครับที่บางนะครับกรุงเทพมีที่ลาดกระบังนะครับแล้วก็ที่ชลบุรีเรามีที่พานทองนะครับมีที่บ้านเก่าที่หนองกากครับสอบถามเส้นทางได้ครับเดี๋ยวเราแจ้งให้นะครับลูกค้าที่อยู่ไกลก็สามารถจองออนไลน์ได้มีเจ้าหน้าที่ไปวิ่งเซ็นถึงที่นะครับลองเช็คพื้นที่ดูก่อนนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่เราให้คนไปเช็คถึงที่ได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าไม่ได้มาเราไปส่งที่ก็ได้นะครับนะบริการส่งที่เราก็ให้ มีน้ำมันเต็มถังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นอยากได้ตัวไหนบอกได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ อยู่44คนดูอยากได้แก้วได้ครับให้ได้แก้ว
ได้แก้ว ได้แก้ว
เดี๋ยวจัดให้รอนิดนึง
ผมขอ2แชร์ลงกลุ่ม2แชร์หน้าเฟซ แล้วแคปหน้าจอส่งมาในเพจ
เดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วถ้าลำกุฎกาเดี๋ยวมีแอดมินทักไปบอกที่อยู่มาครับเดี๋ยวจัดส่งไปให้นะครับแก้วใบนี้นะครับได้แล้วก็ถ่ายรูปตอนใช้จริงก็ถ่ายรูปมาโชว์บ้างนะครับนะลองดูว่าใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับอยู่ได้ทั้งวันจริงไหมนะครับถ้าอยู่ได้ทั้งวันก็มาบอกนะครับถ้าไม่ทั้งวันก็ไม่เป็นไรนะครับ
ก็มาบอกได้เหมือนกัน
ก็บอกได้เหมือนกันนะครับนะไปบอกหลังไมค์แล้วกันเนาะแต่นี่ผมใช้อยู่จริงๆนะอันนี้ดีมากนะครับ
ลองเดินดูรถบ้างไหมฮะ ลองเดินดูรถบ้างไหม
มาลองดูรถนิดนึงก็ได้นะครับหลังจาก
รถบ้างไหมครับ
คุยมาเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราลองดูที่ มืดหน่อยไหมครับน้องแบงค์ขอไฟหน่อยไหมตรงนี้
ได้
ผมว่า
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เห็นนะ อันนี้มาให้ดูตัวอย่างนะครับวันนี้จะมีอันนี้เป็น Ford Focus นะครับแล้วก็จะมี Honda Civic นะครับนี่เป็นตระกูลขาวหมดเลยนะครับอันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Nissan March นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ วันนี้บอกภาพรวมก่อนนะรถเก๋งเรานะครับ Nissan March นะครับสีดำนะครับคันนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัว Honda Accord นะครับเพราะนั้นใครที่มองหารถอยู่นะครับมาดูได้ Accord เท่าไหร่ คุณอภิสิทธิ์เดี๋ยวรออดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ Accord นี่ เอาว่าราคาตั้งอยู่ 500,000 กว่านะครับคันนี้อยู่5 Accord อยู่529นะครับอันนี้โปรจริง Accord นี่ลดเป็นแสนเนาะเดี๋ยวพาไปดูภายใน Accord เล่นๆก่อนก็ได้นะครับอีก2คนนะครับอีก2คน อีก2คนเอาเหลือ44แล้ว นะพาไปดูภายใน Accord นิดนึง นะครับนะ นี่ Honda Accord ล็อกอยู่ โอเค นี่เปิดมาหล่อไหม นี่ใครได้ Accord นะครับนี่ Honda Accord นะอันนี้ ตัวรองท็อปนะครับนะ ดูครับภายในสีดำครับหล่อมากนะครับเดี๋ยวลองดูสิ โอ้โหนี่ มีหน้าจอนะครับนะอันนี้แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับภายในหรูหรานะครับนะมีบลูทูธนะครับ นี่มีบลูทูธด้วยเห็นไหม นะคันนี้นะครับผมบอกเลย Accord ราคา Vios อยากได้ ใครอยากได้ Accord ในเดี๋ยวสาโชว์ด้วยเนาะ
คุณบุญรดาถามว่ามีเซ็นนอกสถานที่ไหมคะ
อ๋อมีครับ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 คุณบุรดาอยู่ที่ไหนครับลองถามได้ครับมีเซ็นนอกสถานที่ครับผม
เซลทักไปถามหน่อยนะคะเซล
เซลทักไปถามหน่อยนะครับรถมีข้อราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่เดี๋ยวผมอยากให้ดู Accord คันนี้นะที่บอกนี่ Accord ใครอยากซื้อ
ครับ
Vios เปลี่ยนใจมาซื้อ Accord ได้นะอันนี้ล้อแม็กขอบ18ด้วยนะยาง Hankook นะ ยางหล่อนะจริงๆตัวนี้เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับมาดูผมลงมาหล่อมากดูดิ คนก็หล่อรถก็หล่อเห็นป่ะ
นี่หญิงเห็นนี่หญิงกรี๊ดเลยนะ
นี่ สาวกรี๊ดจริงๆถูกป่ะ
ลืมรูดซิป
ทุย
<laughs>
นะจะดูว่ารุ่นหรือเปล่านะนี่ Vios แต่เป็น Accord นะ Accord ราคา Vios วันนี้มีจริงเนาะใครอยากได้ผมพูดเลยว่าคันนี้ใครขับก็หล่อ ทายด้วยคันนี้ราคาเท่าไหร่
ผมว่าสภาพนี้น่าจะต้องมีเกือบเกือบ500,000มั้งครับ
โอ้โหเลย529นะครับ
แล้ววันนี้ล่ะครับ
น้องตาระวังนะครับวันนี้มีคนดูอยู่ไหม45คนดู
ดูครับผม
โอเคไม่เป็นไร45คนดูเดี๋ยวเราแจ้งราคาก็ได้นะคันนี้พิเศษจริงๆนะ 450,000 บาทนะครับ 529,000 เหลือ 450,000 นะครับแต่วันนี้ <coughs> ผมมาเองนะ ผมมาเองเอาไปไม่ข้ามเลข4 399นะ399เอาไปนะคันนี้ใครอยากได้
399เอามา 999 บาท
399 ออกรถ999 บาท
อ่า
นะน้ำมันเต็มถังนะครับช่วยเหลือ24
อ่า
ชั่วโมง กล้องติดหน้ารถนะครับตัวนี้โปรพิเศษจริงๆนะสำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะครับ โอเคและที่สำคัญเนาะ ตัวนี้มี 0% นาน6 เดือนด้วยนะครับสำหรับ Accord ตัวนี้เนาะใครมองนะครับอันนี้ 0% นาน6 เดือนนะครับผ่อนเริ่มต้น 5,900 นี่นะครับแก้วเยติ ใครอยากได้นะครับใช้ดีจริงๆนะ อันนี้ใช้ดีจริงๆนะครับมูลค่า 299 บาทนะครับเราส่งให้ฟรีถึงที่บ้านเลยนะครับ Limited Edition Outlet Auto ใช้งานได้จริงนะครับไม่กะโหลกกะลานะไม่ใช่เอาเวลาแม่งน้ำแข็ง ละลายไม่นะครับอันนี้รับรองนะครับน้ำแข็งไม่นะครับเพราะว่ากินหมดไม่ใช่อันนี้ดีนะครับเดี๋ยววันนี้ เราแจกกัน5 รางวัล นะครับนะ ใครที่แชร์นะครับเมื่อกี้คุณไอวี่ดิมมั้ง
ใช่ใช่
ยังอยู่ไหมครับคุณไอวี่ดิมเข้ามาใหม่อีกทีได้ไหม นะ เดี๋ยวเราแจกแก้วน้ำแล้วนะครับที่บอกอยากได้แก้วน้ำนะเดี๋ยวจัดให้
เมื่อกี้คุณอะไรที่ว่าอยากดูรถคอกนะไปดูรถคอกกันดีกว่า
รถคอกนะครับเดินมาดูรถคอกก่อนก็ได้นะครับ
รถคอกกัน นี่พร้อมทำมาหากินเลยในนี้
ใช่
อาชีพเดียวที่ยังได้อยู่
ใช่ โอเค
คือขนส่ง
โอเคใช่ถูกต้องอาชีพตอนนี้นะครับที่น้องแชมป์บอกว่า
ใช่ไหม
FC นะครับน้องแชมป์ก็ปล่อยลูกค้ามาบ้างนะครับอยู่ต้นซอยนะครับนะปล่อยลูกค้ามาให้พี่บ้างนะตอนนี้พี่ต้องลงมาไลฟ์เองแล้วครับนะ
ขอหนึ่งแก้ว
นะครับนะ อะไรนะ
ขอหนึ่งแก้ว
ขอหนึ่งแก้ว มึงช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ <laughs> แชร์บนเพจรถตัวเองก็ได้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับนะตอนนี้นะครับเพราะนั้นตัวนี้ <coughs> หนึ่งอาชีพนะครับที่รถตอนนี้ขายดีมากสำหรับที่ออกเลตก็คือเจ้านี่ขายดีจริงๆมีเท่าไหร่ขายหมดไอ้พวกรถตัวอื่นเนี่ยยังจอดนิ่งๆบ้างนะครับแต่เจ้านี่มีเท่าไหร่มาหมดนะครับเป็น
จะเป็นตู้หรือจะเป็นคอก
ใช่เป็นตู้หรือข้อก็ได้นะครับพอดีวันนี้รถตู้ทึบหมด
ขอบอก
จะเอามาโชว์แต่มันหมดจริงๆ
หมดจริงๆ
ต่อตู้ไม่ทัน
สองคนดูมาแล้ว52
นะ
คน
โอ้54คนดูเราได้เลยแป๊บเดียวมาแล้วรอบนี้นะครับเนาะเองยังใช้โปรแกรมอยู่ในตัสถูกป่ะโอเคนะเอา เมื่อกี้54คนดูแล้วใครกดไลค์กดแชร์นะครับนะคุณ
พัชระ
พัชระบอกว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมจริงๆผมจะแจ้งว่าติดลิสต์เนี่ย ที่อื่นออกไม่ได้แต่ที่เราออกได้จริงๆผมขอใช้คำขอเบอร์ได้ไหม
ผมขอเบอร์ได้เดี๋ยวให้เซลล์ไปคุย
เดี๋ยวให้เซลล์ทักไปคุยออกได้จริงๆครับแต่ว่า
พี่พัชระนะ
ก็ต้องบอกคุณ
หน่อย
พัชระจริงๆว่าถ้าใช้ชื่อก็ต้องมีเงิน เราก็บอกตรงว่าต้องใช้เงินนะจะใช้โปรก็119 บาทเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ว่าทำได้ไหมทำได้นะครับที่ล่าสุดก็มีลูกค้าออกเอาติดไป นะเอาติดของเซลล์ที่นี่นะครับก็อันนั้นก็ลูกค้าติดแบ็คลิสต์เหมือนกันนะครับออกได้จริงครับเราทำได้นะครับติดแบ็คลิสต์นะครับเนาะ ก็สำหรับรถคอกคันนี้นะครับเป็นวีโก้นะครับปี 2015 นะครับตัว J นะครับตัวนี้เราไปพร้อมคอกใหม่เลยนะ หลังคาทึบเราก็มีนะครับวันนี้ไม่ได้โชว์ของมันนะครับรถคอกนี่ยังขายไม่ดีเท่าหลังคาทึบนะอันนี้เอามาก็ยังอยู่
มาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ
นะครับ มาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ว่า ชอบแบบไหนได้แบบนั้น
ใช่ชอบแบบไหนได้แบบนั้นเนาะ
ชอบแบบไหนได้แบบนั้น จะเอาคอกหรือจะเอาตู้ทึบขอให้บอก
ดูสภาพนะ เป็นไงครับอันนี้เป็นคอกใหม่ใครที่มองหารถไปขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกทุเรียนทุกผลไม้นะครับช่วงนี้ต้องยอมรับว่าขนส่งนี่ยังเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มันยังเดินได้อยู่นะใครอยากได้นะครับเอารถไปทำมาหากินนะอันนี้เลยนะครับออกรถ999 บาทนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องติดหน้ารถนะครับเนาะตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ปกติตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับสำหรับเจ้านี่นะครับนี้พิเศษ พร้อมคอกแล้วนะครับพร้อมคอกแล้วนะครับลดไปเลย 40,000 นะครับวันนี้เหลือ 349,000 บาทนะครับสำหรับรถที่มีคอกหรือหลังคา ตู้ทึบนะครับสูงๆเนาะไปใช้ขนส่งได้ของใหม่นะครับเราเปลี่ยนในเล่มให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่หารถอยู่อันนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับแม่น้องตาลองมาให้ดูสภาพรถ นี่เราอยากให้ดูว่ารถที่เรานะครับคุณไปออกที่อื่นบอกว่าราคาเท่ากันใช่แต่คุณมาดูคุณภาพก่อนถ้าคุณได้ของคุณภาพดีไหนเท่ากันทำไมคุณไม่ซื้อที่เรานี่คุณดูสภาพก่อนนะครับสำหรับวีโก้ดูภายในครับเป็นยังไงใหม่เอี่ยม นะครับนะนี่ขนาดรถบรรทุกนะครับสภาพเรายังดีขนาดนี้นะตอนนี้92คนดูแล้วนะครับ
ทำงานออกได้จริงๆนะเต็นท์นี้เพิ่งรับรถมาขอบพระคุณมากครับคุณคนถิ่นเมืองน้ำดำรีบรับรถไปเร็วๆนี้เลย
มากครับผม ใช่ครับขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ ขอบคุณมาก100คนดูแล้ว
100คนดูแล้วเราแจกก่อน
นะ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมแคปหน้าจอนะฮะแชร์ลง2แชร์2กลุ่มนะฮะแล้วก็ลงหน้าเฟซ2แชร์
เอานี่ไปเลยนะครับนะเดี๋ยวเราแจกนะน้องพีท มีใครทำถูกกติกาบ้างวันนี้ นะเราแจกอันนี้ก่อนเลยครับนะกติกาง่ายๆนะครับกดแชร์ลงกลุ่มสาธารณะไม่ใช่ครับกดแชร์ลงกลุ่มนะครับแล้วก็โพสต์บนหน้าวอลตัวเองนะครับเปิดเป็นสาธารณะนะครับแชร์บนหน้าวอลตัวเองเอาเยติไปเลยส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับนะมูลค่า399 บาทนะครับเนาะของดีจริงนะอันนี้เราแจกเลยนะครับ4คนดูแล้วเนาะ
มา
อันนี้นะครับนะใคร
จะทะลุ 200ไหมวันนี้
วันนี้เราจะทะลุพันไหม นะเราตั้งเป้ากันที่10,000ตอนประชุมเมื่อตอนเช้านะครับนะตอนนี้เราลดเป้าเหลือ1,100นะครับอันนี้เป็นหัวเดี่ยวรถทำมาหากินที่เราบอกปี 2015 ขับไปไม่ต้องซ่อมนะครับคุณขับรถปีเก่าก็ซ่อมคุณขับรถประมาณ 4-5 ปีเนี่ยสภาพมันดีนะเปิดห้องเครื่องโชว์หน่อยได้ไหมไม่มีใครไม่ค่อยมีเต็นท์ไหนเปิดโชว์นะผมพูดเลย นะเดี๋ยวเราเปิดโชว์นะครับ นี่ อึ๊บ นี่ โอเคเป็นไงสภาพนะครับนะใครที่เป็นนะครับอยากให้พาเพื่อนมาดูรถด้วยนะครับนะซื้อที่เราได้เจอรถชนหนักนะครับมานะครับถ้ายังไม่ต้องจองก็ได้ครับเราให้เลยนะครับจุดละพันนะมาที่เรานะครับนะผมมีค่าน้ำมันกลับบ้านให้เลยนะครับได้เจอรถชนหนักนะครับเพราะฉะนั้นรถเราสภาพการันตีครับรถสวยแน่นอนนะครับนะที่ดูรถเป็นนะครับเนี่ยลองดูได้นะครับพวกรถพวกนี้ดูง่ายนะครับเนี่ยดูครับ คานยังอยู่นะครับนี่เมสปอตยังอยู่นะครับเนาะเนี่ยคานเลขยังอยู่เห็นไหมครับ นะรถสวยๆของเรานะครับโอเค นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นใครหารถสวยคุณภาพดีนะครับที่ Outlet Auto แล้ววันนี้เรามีตัวแต่งด้วยนะมีตัวแต่งโชว์ด้วยนะครับนี่ พระเอกของเราวันนี้นะครับสำหรับสายซิ่งสายชบซิ่งนะครับโอ้คุณปิติบอกว่าแชร์20กลุ่มแล้วครับขอบคุณครับคุณแน็กบอกว่ารถสวยมากนะครับไว้มีโอกาสจะแวะมาไปใช้บริการครับอยากได้แก้วครับแชร์ไม่อั้นกดไม่ยั้งโอเค
ครับ
จัดไปครับคุณแน็ก
มาเป็นชุดเลยครับ
จัดไปครับ
เห็นว่ารอตั้งแต่บ่ายสอง
<laughs> เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้มีใครถูกกติกาไหมยังโล แคปโชว์หน่อย เอามาโชว์หน่อย เขาจะได้รู้ว่าเราแจกจริงนะใครเข้ามานะครับยังแก้วอีก4ใบนะ แก้วอีก4ใบนะครับมูลค่า399 บาทส่งฟรีถึงบ้านนะครับ เอา ขอบคุณ107คนดูตอนนี้นะครับเดี๋ยวน้องพีคกำลังจะแจกแก้วให้อยู่นะคนดูร้อยละมาเดี๋ยวเราแนะนำต่อนะครับวันนี้เรามาเริ่มที่รถเก๋งก่อนละกันเนาะรถเก๋งราคาเบาๆคือเงิน 300,000 บาทเดี๋ยวนี้คุณซื้อแค่บิ๊กไบค์เนาะแต่ผมว่าขับบิ๊กไบค์เนี่ยมันปลอดภัยไม่เท่ากับรถนะครับและตอนนี้สำหรับช่วงโควิดเนี่ย คือเราไปขึ้นรถสาธารณะเนี่ยมันอันตราย เนาะเราไม่รู้เลยว่าใครขึ้นมาบ้างเราต้องสัมผัสอะไรนะครับจริงๆวันนี้ไลฟ์ผมขออนุญาตถอดหน้ากากแต่ว่า อยากให้โชว์ได้นะครับคนที่นี่นะครับปิดหน้ากากหมดโชว์นิดนึงน้องแบงค์สุดหล่อโชว์หน้านิดนึงนะครับน้องพีทนะครับทีมงานทั้งหมดเรานะครับรวมทั้งตากล้องน้องตานี่เราปิดหน้ากากหมดนะครับเนาะเพราะนั้นใครที่หารถนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดส่วนตัวปลอดภัยกว่าเยอะนะครับลูกหลานเรานะครับนี่เอาเจ้านี้ไปขับเจ้านี่คือ Ford Focus นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับนะ อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับลดไปเลย 10,000 บาทนะยังไม่พออันนี้ช่วยผ่อนด้วยนะครับ 0%